คุณผู้ชมคะอีก 4 ปีแล้วนะคะก็คือในปี 2570 นะคะถ้าเป็นไปตามแผนนี้เราน่าจะได้นั่งรถไฟความเร็วสูงนะที่ผ่านเมืองอยุธยากันด้วยนะคะตอนนี้กำลังก่อสร้างกันอยู่เป็นรถไฟความเร็วสูงสายแรกจากกรุงเทพมหานครไปจนถึงนครราชสีมาแต่จุดที่มันเป็นปัญหาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็คือเขตเมืองอโยธยานั่นเองถ้านึกภาพไม่ออกนะคะทีมงานของเราพยายามทำจำลองโมเดลนี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะถ้าเป็นเส้นทางของทางรถไฟที่มันผ่านในเขตเมืองอโยธยามันอาจจะมีบางจุดที่มีโบราณสถานอยู่ด้วยนะคะภาพหนึ่งเนี่ยเราอาจจะเห็นการพัฒนาที่มันมาควบคู่กับเมืองโบราณนะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งจากการรวบรวมข้อมูลของทีมข่าวเราก็พบความเป็นห่วงความกังวลเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมมีหลายฝ่ายนะคะเขากังวลว่าความเสี่ยงอย่างหนึ่งก็คือการก่อสร้างมันอาจจะไปกระทบกับคุณค่าทางประวัติศาสตร์และความเป็นมรดกโลกของเมืองอยุธยาหรือไม่ล่าสุดตอนนี้จึงมีการทำรายงานผลกระทบทางวัฒนธรรมหรือที่เรียกว่า HIA HIA นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราเคยทำกันมาเรื่องผลกระทบด้านสุขภาพนะคะแต่มันหมายถึงผลกระทบทางวัฒนธรรมหรือ Heritage Impact Assessment นั่นเองอันนี้เป็นการทำครั้งแรกในประเทศไทยเลยค่ะแต่ว่าทางการรถไฟไทยเองก็ยืนยันว่าล่าสุดตอนนี้จะเดินหน้าสร้างรถไฟความเร็วสูงกันต่อไปแล้วก็ผ่านจุดเดิมด้วยนะคะโดยอ้างว่ามีการทำรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA กันตามกฎหมายแล้วด้วยค่ะถ้าลองไล่เรียงโครงการนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นโครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นทางกรุงเทพมหานครนครราชสีมานะคะเป็นความร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลไทยและจีนผ่านพื้นที่ 5 จังหวัดในกรุงเทพมหานครปทุมธานีนครศรีอยุธยาสระบุรีและนครราชสีมาระยะทางรวมทั้งสิ้นก็คือ 250.77 กิโลเมตรประกอบไปด้วย 6 สถานีด้วยกันค่ะมีสถานีบางซื่อดอนเมืองอยุธยาสระบุรีสถานีปากช่องและสถานีนครราชสีมานะคะโดยสถานีอยุธยาค่ะมีระยะทางห่างจากขอบเขตแหล่งมรดกโลกนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาในทางทิศตะวันออกประมาณ 1.5 กิโลเมตรซึ่งศูนย์มรดกโลกมีหนังสือเมื่อเดือนกันยายนปี 2563 ผ่านสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงปารีสมายังสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและสำนักงานยูเนสโกกรุงเทพมหานครค่ะแจ้งให้ประเทศไทยรายงานผลการศึกษาผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับแหล่งมรดกโลกหรือว่า HIA Heritage Impact Assessment นะคะ นายกำพลบุญชมซึ่งเป็นรองวิศวกรใหญ่ด้านโครงการพิเศษฝ่ายโครงการพิเศษและการก่อสร้างการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่าการลดขนาดอาคารสถานีอยุธยาให้มีขนาดเล็กลงกว่าเดิมและยังคงอนุรักษ์อาคารสถานีอยุธยาหลังเก่าเอาไว้เช่นเดิมแต่ยืนยันว่าจะไม่ย้ายสถานที่ตั้งไปยังที่อื่นตามที่กรมศิลป์เสนอมานะคะคือก่อนหน้านี้กรมศิลปากรเคยเสนอให้มีการสร้างอุโมงค์รถไฟลอดผ่านพื้นที่เมืองเก่าอโยธยาแทนแต่ว่าการรถไฟเนี่ยปฏิเสธนะคะให้เหตุผลว่างบประมาณมันสูงและเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำท่วมถึงจึงอาจจะต้องสร้างทางยกระดับเท่านั้นและถ้าหากให้ย้ายสถานีรถไฟออกไปอยู่ติดกับถนนสายเอเชียก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเวนคืนที่ดินอีกจำนวนมากเลยค่ะ แต่หลังจากได้รับหนังสือการท้วงติงให้ทำรายงานผลกระทบ HIA ซึ่งก็ต้องถือว่านี่เป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะคะการรถไฟก็ร่วมกับกรมศิลปากรว่าจ้างคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรจัดทำรายงาน HIA ซึ่งรายงานดังกล่าวนี้ถูกส่งไปให้คณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลกพิจารณาก่อนที่จะส่งรายงานฉบับนี้ไปยังศูนย์มรดกโลกค่ะ รองวิศวกรใหญ่ของการรถไฟยืนยันนะคะว่าการก่อสร้างยังคงเป็นไปตามแนวทางเดิมเพราะว่าได้รับการอนุมัติการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA มาแล้วตั้งแต่ปี 62 โดยเตรียมที่จะลงนามสัญญากับผู้รับเหมาก่อสร้างต้นกรกฎาคมนี้ละค่ะและตั้งเป้าจะเปิดให้บริการรถไฟความเร็วสูงสถานีอยุธยาในปี 2570 ค่ะ
ถ้ามองในแง่ของกฎหมายนะฮะในมุมของกฎหมายเนี่ย การรถไฟเนี่ยทำครบถ้วนกระบวนความเนาะเราครบกระบวนหมดละโครงการเนี่ยมันคงหยุดไม่ได้นะครับเพราะว่า อันนี้เป็นโครงการที่เราเป็นเป้าประสงค์สำคัญนะครับของประเทศที่เราจะต้องทำโครงการนี้ให้สำเร็จนะครับ ในส่วนของตัวสถานีที่อาจจะมีปัญหานะครับเราก็ ตอนนี้เราออกแบบสัญญาไว้ก็คือว่าตัวสถานีเราอาจจะยังไม่สร้างนะครับจนกว่าจะได้คอมเมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่มา แต่ตัวของทางวิ่งนะครับซึ่งเป็นถ้าไม่มีทางวิ่งรถก็วิ่งไม่ได้ก็ต้องสร้างทางวิ่งให้มันวิ่งได้ก่อน นะครับเพื่อให้มัน มีการเดินรถให้ได้นะครับแต่ส่วนสถานีก็ไปที่หลังได้
วิศวกรการรถไฟยังบอกอีกด้วยนะคะเมื่อถึงเวลาก่อสร้างจริงจะดำเนินงานร่วมกันกับนักโบราณคดีในระหว่างการขุดวางเสาตอหม้อต่างๆเพื่อจะได้รักษาหลักฐานทางโบราณคดีให้ได้มากที่สุดค่ะส่วนในอนาคตการพัฒนาพื้นที่โดยรอบๆสถานีหรือที่เราเรียกกันว่า TOD ก็จะมีการพัฒนาให้สอดคล้องกับความเป็นเมืองเก่าด้วยจะไม่มีการสร้างตึกสูงหรืออสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ที่หลายฝ่ายนั้นเป็นกังวลกัน